ทุกคนทุกท่านนะคะวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะเรามาเก็บบรรยากาศตลาด ผ้าไหม ราชมงคลหรือตลาดกินมอนะคะให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะคะวันนี้ไปดูว่าผ้าไหมตลาด กรีนมอมาเยอะหรือเปล่านะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปเก็บบรรยากาศตลาดผ้าไหมตลาดนัดกรีนมอกันนะคะ ผ้าไหมตลาดกรีนมอมาทุกร้านนะคะเพื่อนนี่นะคะ ก็จะมีทั้งผ้าไหมมีทั้งกระเป๋าหลากหลายเลยแล้วก็ของที่ระลึกมากมายนะคะ นี่แล้วก็กระเป๋าพวงกุญแจน่ารักมาก พี่กระเป๋าพวงกุญแจใบเท่าไหร่คะ อ๋อห้าสิบบาท นะเพื่อนๆน่ารักมากเลยนะทุกคน นี่ นี่ก็เป็นผ้าไหมนะคะ หลากหลายลวดลายเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมกันนะคะว่ามาจากไหน ไม่ขายเฉพาะผ้าไหมนะคะขายผ้ายางด้วยนะคะทุกคน นี่นะคะ อันนี้คือผ้าไหมนะคะสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ ผ้าไหมสวยๆแล้วก็มีหมวกนะคะ ในจังหวัดสุรินทร์ของเราก็จะนิยมนะคะ นำคือทุกอย่างที่ทำจากไหมเราก็มาทำเป็นเป็นหมวกเป็นผ้าพันคอนะคะให้กับทุกคนทุกท่านเวลาแขก เอ่อ มาเที่ยวที่สุรินทร์นะคะ มีหลายอย่างเลยนะคะที่ทำจากไหมนะมีผ้าพันคอ ผ้าพันคอผ้าคลุมไหล่ มีหมวกนะคะทุกคน จะสวยงามแล้วก็กระเป๋าเล็กๆกระเป๋าสวยงามหลากหลายมากมายให้เลือกนะคะ ก็เดี๋ยวพาเดินชมนะคะทุกคนพาเดินชมวันนี้ สวัสดีค่ะสวัสดีวันสงกรานต์เนาะล่วงหน้าไอ้ย้อนหลังเด้อปีใหม่สุขภาพแข็งแรงนะคะ ค่ะนี่นะคะเพื่อนเรามาดู นะคะ แม่สวัสดีค่ะ อ๋อวันนี้ก็มาทักทายเนาะ หลังสงกรานต์เนาะแม่เนาะ ทานข้าวอยู่แม่เราทานข้าวอยู่นะคะทุกคน นี่ ผ้าไหมสวยๆนะคะมาเลือกได้ แม่ก็ขายอยู่ตลาด นัด ผ้าไหมสุรินทร์ด้วยใช่ไหมแม่ อืมผ้านี้นะ สวยงามนะเพื่อนเดี๋ยวเราชมผ้าไหมก่อนตลาดราชมงคลก่อนเพราะว่าแม่ไม่สะดวก เดี๋ยวเราก็เลยเนี่ย สวยงามนะเพื่อน เดี๋ยวเราให้ดูก่อน อันนี้ก็มาจากร้านน้องโหน่งนะคะ
สี่เมตรอันนี้มันเกินสี่เมตรอยู่แล้วค่ะ
อืมเนี่ย ผ้าไหมจากอำเภอศรีขอรภูมินะ สวยงามนะคะทุกคน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่ตะวัน
สวัสดีนะคะเฮงๆปังๆนะคะวันนี้
ค่ะพี่
ค่ะ เปิดร้านรับโชคกันไปเลยค่ะนะคะ
ได้เปิดบินแล้ว
สวยๆนะคะผ้าไหมจากอำเภอศรีขอรภูมินะคะทุกคน หลากหลายลวดลายสีสันมากมายเลยน้องขายอยู่ที่ตลาด ผ้าไหมนัดผ้าไหมสุรินทร์แล้วก็ตลาดมอราชมงคลนะคะก็จะขายอยู่จุดเดิมนี่แหละ นี่นะคะผ้าไหม
ถ่ายเลยค่ะพี่
สวยงามจริงๆนะคะ
ถ่ายประชาสัมพันธ์ให้น้องเลย
ค่ะโอเค เนี่ยของน้องนะคะร้านคุณ คุณโหน่งใช่ไหม
คุณเหน่ง
คุณเหน่งนะคะร้านคุณเหน่งผ้าไหมศรีขอรภูมินะคะ ก็
สวยมากเลยสี
พิมพ์ในเพจชื่ออะไรนะคะน้องเหน่ง
สุชาวดีบุญยงค่ะ
อืมผ้าไหมสุชาวดีนะคะร้านสุชาวดี
แล้วผ้าไหมสุชาวดีจ้า
บุญยงนะคะคุณผู้ชมก็พิมพ์ได้นะคะติดต่อได้ทางเพจเลยกับน้องเขาเลยนะคะสุชาวดีบุญยงนะคะทางเพจได้น้องเขามีกระเป๋าด้วยนะคะทุกคนมีกระเป๋าแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นสาย
ค่ะ
เนี่ยเวลานั่งรำนะคะต่อตีนนะคะเพื่อนก็มี
แป๊บนึงนะของ
ให้ได้เลือกมากมาย
สีเดียวกันกับอันนี้แหละค่ะ
นะคะ สวยงามนะคะ
ได้ชุดแน่ค่ะได้แน่นอน
มีทั้ง มีทั้งไหมจุนไหมบ้านนะคะ
ตัดผ้าถุงก่อนแล้วค่อยตัดเสื้อ
ค่ะเพื่อนไหมแท้นะคะทุกคนนะคะ อืม
ลูกค้าก็ตัดแขนไม่ต้องยาวมากเอาแขนประมาณนี้มันจะดูไม่แข็ง
อืม แนะนำด้วยนะคะช่างก็จะแนะนำนะคะ
เอาไปเผื่ออีกเหรอ ลดที่สุดแล้วนี่
<laughs>
หรือเอาไปเผื่อไหมอ่ะ
สวยงามมาก
สี่เม็ดจริงๆมัน ยังไงก็ได้ จิตรดา ยังไงก็ได้ค่ะ เออ
ถ้าสี่เม็ดได้อยู่
ได้สี่เมตรได้
ได้นะคะลูก ชุดจิตรดานะ สวยมากเลยถ้า นี่ถ้าถ้าถ้าทำ
ค่ะสีเชา
จิตรดานะคะสวยงามเลยนะเพื่อนๆโอ้โหสวยงามลายดอกอะไรน้องนุ๊ก
อันนี้จะเป็นดอกดอกยกดอกลายลำพูนค่ะ
ดอก
เรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ดอกลำพูนนะคะสวยงามนะ
สวยงามค่ะพี่พี่ตะวันสวยจริงๆค่ะลายเครื่องนี้มัน
สวยค่ะ อันนี้เป็นเท่าไหร่เด้อ
ชุดนี้จะอยู่ที่สามพันค่ะพี่ตะวัน
สี่เม็ดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้โหถูกมากก็ทำเป็นผ้าถุงแล้วก็ตัดชุดสำเร็จเลยเป็นชุดไทยชุดไทยจิตรลดาสวยมากเลยนะเพื่อนๆสีเขาจะมีทั้งผ้าไหมอรุณซีนด้วยนะคะนี่เห็นไหม น้องเขามีมีทุกลายนะคะทุกท่าน
คือหนึ่งจะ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 ขายผ้าสุรินทร์นะคะ
ขายผ้าสุรินทร์แล้วก็เน้นผ้าสุรินทร์
ใช่ค่ะ
นะคะ ไหมจุนก็คือไหมแท้นะคะแต่ว่าเขาสาวด้วยเครื่อง
เพียงแค่ว่าสาวเครื่อง
สาวเครื่องแล้วก็ การที่เราสาวเครื่องไหมจะละเอียดในการที่จะตัดเสื้อผ้าและก็ถ้าเวลาไหมประกวดนะคะส่วนมากจะใช้ไหมสาวเครื่องนะคะทุกคน ถ้าไหม บ้านสาวมือก็จะเป็นเนื้อหนานิดนึงก็ ความละเอียดก็จะ
คือถ้าถ้าเป็นงานสาวมือมันจะมีขี้ไหมประปรายค่ะพี่
คือ ใช่ขี้ไหมปลาปลาย
แล้วเส้นมันจะใหญ่ค่ะ
อืมมันไม่ได้เสมอกันนะคะส่วนมากไหมที่เข้าในวังเขาก็จะสาวเครื่องนะทุกคน อันนี้แอดมินเล่าให้เข้าใจเนาะน้องหนิงเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็มาได้นะคะติดทักไปที่เพจน้องสุชาวดีเลย
ค่ะ
สุชาวดีอะไรนะ
สุชาวดีบุญยงค่ะ
น้องสุชาวดีบุญยงนะคะเพจ
ค่ะผ้าไหมสุรินทร์ค่ะ
สุชาวดีบุญยงผ้าไหมสุรินทร์นะคะก็มาได้เลยนะคะน้องก็มีให้เลือกแล้วก็ติดต่อทางเพจได้เลยนะคะ เอ่อบอกเบอร์โทรได้ไหมเนาะ
ศูนย์แปดสามห้าหนึ่งแปดห้าสามแปดสามค่ะ
ศูนย์แปดสามห้าหนึ่งแปดห้าสามแปดสาม
ห้าสามแปดสาม
ผ้าไหมสุชาวดีบุญยงนะคะทุกคนผ้าไหมสุรินทร์นะคะโอเคนะน้องเน่งพี่ตะวันไปแล้วนะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
ค่ะเอาเฮงๆปังๆเปิดร้านเลยวันนี้นะคะ
ค่ะ
นี่นะคะสวยงามนะคะผ้าพันคอ มีตั้งแต่ไหมว่าน ไหมแท้ด้วยสี่ร้อยยี่สิบบาทนะคะสวยงามทุกร้านนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ นี่นะคะผ้าไหมสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ค่ะนะคะทุกคนวันนี้ก็จะมาผ้าไหมสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทักทายสวัสดี เลยวันสงกรานต์แต่ว่ายังอยู่เทศกาลปีใหม่อยู่เนาะ ค่ะสุขภาพแข็งแรงรวยรวยเฮงๆนะคะน้องสาวคนสวย ค่ะผ้าไหมร้านอะไรนะ
เช่นกันค่ะลำไพผ้าไหมสุรินทร์หรือวิสาหกิจชุมชนทอผ้าไหมบ้านกันจานพัฒนาจ้า
ฮะ ลำ อ๋อ
แต่งหน้าไปด้วย <laughs> สวยสวยขอสวยก่อนเด้อลูกค้า
สวยสวยสวย ค่ะ โอเคค่ะเนี่ย
ฝากวิสาหกิจชุมชนด้วยนะคะ
ค่ะเพราะวิสาหกิจการ
ชุมชนทอผ้าไหมบ้านกันจานพัฒนาตำบลเมืองทีอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ชุมชน ค่ะอันนี้ของบ้านกันจานพัฒนาตำบลเมืองที อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะเพื่อนก็
ค่ะ ฝากด้วยนะคะ
ค่ะทางเพจด้วยเนาะเพจอะไรคะน้องคะ
ค่ะ ค่ะ
เพจอะไรชื่อ
อ่าลำไพผ้าไหมสุรินทร์ค่ะ
ลำไพผ้าไหมสุรินทร์นะคะติดต่อกันได้เลยนะคะทุกคนนะคะ ไปไปละค่ะน้องลำไพจ๋าไปละค่ะอ่า
ค่ะสวัสดี
อันนี้ก็จะมา สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะสวยๆนะคะพี่สาวก็มาทักทายกันนะคะ ช่วงสงกรานต์หลังสงกรานต์เลยเนาะ ปีใหม่ไทยขอรวยๆเฮงๆกันนะคะค่ะ รับทรัพย์ปังๆกันไปเลย
ยิ้มแต่เช้าแล้ว
นะคะโอเคค่ะดีใจด้วยนะคะ ก็ผ้าไหม พี่นายรัตน์ผ้าไหมสุรินทร์นะคะอำเภอขวาวศรีนรินทร์จังหวัดสุรินทร์นะคะพี่นายรัตน์หนูไปก่อนนะโอเคนะคะ
ขอบคุณค่ะ
โอเค ไปต่อนะทุกคนอันนี้ก็วันนี้สรุปผ้าไหมมาเยอะนะ ก็คงจะเข้าที่เข้าทางแล้วจะเข้าอยู่ในรอบปกติแล้วนะคะ สวัสดีน้องจันทรัตน์ด้วยค่ะ อันนี้ก็จันทรัตน์ผ้าไหมสุรินทร์นะคะ ก็ วางตลาดนัด ผ้าไหมสุรินทร์แล้วก็ตลาดนัด ราชมงคลหรือตลาดกรีนมอนั่นเองนะคะ มาเลือกซื้อได้เลย หลากหลายสีลวดลายนะคะ โชคดีนะคะ น้องจันทรัตน์จ๋า
ค่ะ
สวยๆนะคะ รับปังๆเฮงๆกันนะคะ ศูนย์สองห้านะคะ ร้านจันทรัตน์ กุณรัตน์นะคะผ้าไหมสุรินทร์นะคะ เราไปไหนไม่ได้ต้องมาอยู่ที่ร้านผ้าไหมสีธรรมชาติ สวัสดีค่ะคุณหมอค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ ปีใหม่ไทยเนาะสุขภาพแข็งแรงนะคะ
แข็งแรงค่ะ
รับรวยๆเฮงๆปังๆนะคะ ในปีนี้นะคะ ก็เป็นยังไงบ้างเทศกาลสงกรานต์ได้วางผ้าไหมหรือว่าเพิ่งมาเปิด
เมื่อวานเมื่ออาทิตย์ก่อนมาอยู่ค่ะแต่มันเงียบค่ะ
อ่า เงียบจ้ะโอเคนะ
ค่ะเงียบก็ผ้าไหมไอ้ช่วงเขาหยุดเทศกาลเนาะ
ค่ะ
ค่ะแต่อาทิตย์นี้คือผ้าเยอะมาก
ผ้าเยอะมากนะคะ ผ้าใหม่ๆมารอแล้วเนาะ
ค่ะใช่ใช่
ก็
รอละ
ของ
นภาพัฒน์
นภัสนภาพัฒน์ผ้าไหมสุรินทร์นะคะ มารอนะคะ ติดต่อทางเพจของน้องได้
ใช่ใช่ใช่นภาพัฒน์
นภาพัฒน์ผ้าไหมสุรินทร์นะคะก็พิมพ์ไปเลยนะคะ
ค่ะค่ะ
ทุกคนแล้วก็คุยติดต่อทางร้านของคุณนภาพัฒน์ได้เลย
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
นะคะได้ทุกโอกาสมีผ้าไหมสวยๆวันนี้
ผ้าสวยๆเลยค่ะ ให้ดูเลย
มาเต็มแล้วนะคะ ทุกคนมาเต็มแล้วนะคะ
จะ มาเต็มเลยจัดเต็มเลย
จัดเต็ม
จัด
น้องจะมีสีธรรมชาติหลากหลายมากมายส่วนมากก็จะเน้นสีธรรมชาติทั้งหมด
ค่ะสีธรรมชาติทั้งหมดเลย
เพราะว่าน้องจะไม่ได้ เน้นผ้าเคมีนะคะ
ค่ะ
นี่ก็เป็นผ้าสีธรรม
รณรงค์ให้เขาทำสีธรรมชาติ
โล
ค่ะเพื่อดูแลสุขภาพนะคะเป็นเป็นการรณรงค์ให้กลุ่มคนทอผ้าเขาเปลี่ยน
ค่ะ ให้เปลี่ยน
จากสีเคมีเป็นสีธรรมชาติ
จากสีเคมีเป็นสีธรรมชาติ
เพื่อให้เขาสุขภาพดีค่ะเพราะว่าสีเคมีมันมีผลต่อร่างกาย
อืม อืม
คือมันไม่ได้มีผลต่อคนคนใส่นะแต่มันมีผลต่อคนทำคนผลิต นะคะเขาอาจจะป่วยได้ก็เลยเปลี่ยนมาทำสีธรรมชาติ
อืม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะนะคะ โอเค
เออเออจ่ายจ้ะ
โอเคนะคะ คุณหมอเนาะก็
ค่ะ ค่ะ
ก็เราถึงเน้นสีธรรมชาติกัน
ค่ะค่ะ
อยู่ในราคาที่สูงแต่ว่าสวยงามนะคะเมื่อสีไม่ตกเนาะ
จ้ะ ค่ะค่ะไม่ไม่สูงมากหรอกค่ะเพราะว่าเราขายแม่ค้าเน้นขายแม่ค้าก็ไม่มีเวลาขาย
อืม เพราะใช่ใช่แม่ค้า
ฉะนั้นราคาก็จะเป็นกันเองมาก
คนผลิต จะไม่มีเวลาได้ขายนะคะอีกคนก็จะมี
ๆอ่าค่ะค่ะ ค่ะ
กลุ่มขายอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ
ใช่ใช่ค่ะค่ะ
เขาว่าทำงานถ้าเราอยากให้มันต่อเนื่องก็คือ เราจะต้องมีผู้ผลิตแล้วก็ผู้ขายด้วยนะคะตลาดรองรับนะคะ
อ่ามีตลาดให้เขามีผู้ผลิตแล้วก็มีตลาดให้รองรับ
เขาก็จะ
ค่ะ
ต่องานของเราได้นะคะค่ะ
ได้ได้ ก็เป็นการพัฒนาชุมชน ค่ะให้เขามีสุขภาพดีแล้วก็พัฒนาครอบครัวพัฒนาคุณภาพชีวิตของเขาด้วยค่ะ
อืม ค่ะค่ะ
ค่ะอันนี้คือเป็นเป็นงานที่เราดูแลสุขภาพของคนทอผ้า
อืม
นะคะ อ่าคือขายแบบ ดูแลสุขภาพของคนทอผ้านะคะก็เลยต้องหาตลาดให้เขานะคะก็เลยได้มามีแต่สีธรรมชาตินะคะเน้นไปหลักๆไปที่สีธรรมชาติ
ค่ะค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณหมอมากนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ณภาพัฒน์ผ้าไหมสุรินทร์นะคะ
ค่ะ
ก็ทักที่เพจได้เลยนะคะทุกคนนะคะนะคะ
ค่ะได้ได้ค่ะ
กำลังเปิดร้านนะทุกคน <laughs> เอออันนี้เรามาเช้านะ อีกหนึ่งร้านนะคะนี่นะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีปีใหม่นะคะคนสวย
เปิดท็อป
<laughs>
เปิดโพมุกอะไรนะ
ยูทูบโอ้ยเออนะ
ยูทูบ
อืมก็มาทักทายกันเนาะเพิ่งวางร้านนะคะทุกคน เก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันในวันนี้นะคะช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์พาเดินเที่ยวตลาดผ้าไหมราชมงคลหรือตลาดกรีนมอนะคะแล้วก็หวังยิ่งว่าทุกคนทุกท่านก็คงจะได้ความรู้ความบันเทิงจากเราบ้างไม่มากก็น้อยนะคะหากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยเพื่อนๆ เอฟ ซี ไว้ณที่นี้ด้วยขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนช่องของเรานะคะ ท่านที่ชมคลิปเรานะคะอย่าลืมเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะ สุขสวัสดีจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้ขอตัวนะคะสวัสดีค่ะผ้าไหมสวยมากเลยนะคะ
จัดเสร็จก็ไปยืนมองว่าสวยไหม